โทมัสคือคนที่เอานิ้วแหย่ที่แผลของพระเยซู เขาเห็นด้วยตา แต่เขาก็ยังไม่เชื่อจนกว่าจะได้สัมผัส โทมัสคือคนที่ชอบพิสูจน์ เมื่อเขาพิสูจน์เจอความจริงแล้ว เขาก็จะมีความเชื่อที่มั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงเลย เมื่อโทมัสเชื่อในพระเยซูแล้ว เขาก็ตามพระเยซูแบบไม่กลัวสิ่งใดเลย เมื่อตอนที่พระเยซูปลุกลาซารัสให้คืนชีพ ในตอนนั้นพวกยิวกำลังหาโอกาสที่จะเอาหินขว้างพระองค์ให้ตาย แต่โทมัสกลับพูดด้วยใจเด็ดเดี่ยวว่า พวกเราจงไปกับพระองค์เถิดเพื่อจะได้ตายกับพระองค์ โทมัสเป็นคนขี้สงสัยและเชื่ออะไรยาก ในตอนที่พระเยซูได้บอกกับศิษย์ว่า ในบ้านพระบิดาที่มีอยู่มากมาย เราจะไปเตรียมที่ให้ท่าน ที่ที่เราจะไปนั้นพวกท่านก็รู้จักหนทางแล้ว โทมัสก็สอดขึ้นมากลางคันว่า พระอาจารย์พวกเรายังไม่รู้ที่ที่พระองค์จะไปเลย แล้วจะรู้หนทางได้อย่างไร พระเยซูจึงตอบประโยคอมตะให้แก่เขาไปว่า เราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต ชื่อโทมัสปรากฏครั้งสุดท้ายเมื่อออกไปจับปลากับเปโตรและลูกศิษย์คนอื่นๆ นั่นแปลว่าโทมัสก็เป็นชาวประมงเหมือนกัน หลังจากที่พระเยซูถูกรับขึ้นไปบนสวรรค์แล้ว มีบางหลักฐานบอกว่า โทมัสออกไปเทศนาสั่งสอนในแถบเปอร์เซีย และล่วงเลยเข้าไปในอินเดีย มีกลุ่มคนหลายกลุ่มที่อ้างว่า พวกเขาสืบเชื้อสายมาจากโทมัส มีหลายคนเชื่อว่า ในบั้นปลายของชีวิตของโทมัส เขาได้พลีชีพโดยการถูกประหารด้วยหอกจนตาย